สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้า Lambretta X300 นะ ไม่ได้ทำวิดีโอเจ้าแรมนานมากนะฮะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ขับนะครับ ส่วนมากก็ แม่บ้านขับไปทำงานทุกวันนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ขับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับว่า หลังใช้งานมาเนี่ยประมาณ 6,500 กิโลเนี่ย นะฮะผมก็คือผมเอารถไป เที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะฮะไปต่างจังหวัดเขาใหญ่ ลพบุรีชลบุรีพวกเนี้ยรอบๆกรุงเทพไปหมดแล้ว ไกลสุดที่ไปมาน่าจะเขาใหญ่นะเดี๋ยวมาพูดถึงว่า ฟีลลิ่งการขับ ออกทริปเนี่ย เป็นยังไงนะครับโอเคครับก่อนรับชมนะครับรบกวน กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะ โอเคครับ เกินก่อนเลย จริงๆวันนี้นะผมเอา R1 นะฮะไปตั้งวาล์ว ที่ร้านนะฮะ ก็เดี๋ยว จะไปเอา R1 แหละวันนี้ ก็เลย ขับแรมไปเอานะครับ ก็มาพูดถึงเรื่องที่เกริ่นไปตอนแรกนะครับ ฟีลลิ่งการขับ ออกทริปอ่ะ ของเจ้าแรมนะฮะผมว่าสบายมากเลย ผม และระยะทางจากกรุงเทพไปเขาใหญ่เนี่ยผมว่ากำลังพอดีนะครับไม่จำเป็นต้อง จอดพักปั๊มนะฮะก็คือหมายถึงว่า ขอแค่เราแบบน้ำมันหมดก็จอดปั๊มแล้วไปต่อได้เลยเนี่ยโดยที่ไม่ต้องแวะพักเนี่ยผมว่ากำลังพอดีไม่เมื่อยเลยนะฮะส่วนตัวผมถือว่าสบายมากนะฮะ แล้วก็ทางที่ผมไปนะมัน ไม่ใช่ทางลาดยางอ่ะคือผมไปตาม GPS แล้วแม่ง GPS พาไปมั่ว ไปเข้าป่าอะไรก็ไม่รู้ทั้งโคลนทั้งดินเต็มไปหมดนะฮะ ก็ยังไปรอดนะทุกคน อาศัยว่าตรงไหนมีถนนถือว่าไปได้หมด การขับรถพวกเนี้ยออกทริปนะ ผมมองว่า มันสบายเกิน นะฮะ ถ้าเทียบกับผมขับบิ๊กไบค์ออกทริปเนาะ ผมรู้สึกว่ามันได้ดูวิวข้างทางบ้างนะครับได้เสพบรรยากาศบ้างนะ ถ้าเป็นบิ๊กไบค์เองนะฮะที่ผมขับถึงผมจะขับไม่เร็วนะหมายถึงว่าถ้าเราขับความเร็วเท่ากันน่ะแต่เราก็ใช่ว่าจะได้เสพบรรยากาศแบบรถพวกนี้นะ เพราะว่าถ้าเราขับบิ๊กไบค์ต้องระวัง เป็นพิเศษนะฮะ ถึงรถนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะแต่ผมรู้สึกว่ามัน มั่นใจกว่าในการออกทริป นะครับ มันได้ดูนู่นดูนี่ฮะได้เสพบรรยากาศนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างนะครับ ส่วนปัญหานะฮะที่ออกทริปมาหลายๆทริป ผมก็ยังไม่เจอปัญหาของเจ้านี่เลยนะ เจอปัญหาอย่างเดียวตั้งแต่ออกรถมานะครับก็คือความร้อน ขึ้นไป 4-5 ขีดอ่ะ ก็เอาให้ศูนย์เช็คนะครับก็แก้ไขเรียบร้อยแล้ว นอกจากปัญหานี้ก็ไม่เจอปัญหาอะไรอีกเลยนะ รถผมเป็นรถ24นะตัว SR นะครับ รถ24ปัญหาอื่นไม่เจอเลยนะครับ ผมไม่ได้ไปทำอะไรกับรถเลยนะเดิมๆตั้งแต่ออกโรงงานเลยครับทุกคน การขึ้นเขาลงเขา ทำได้ดีครับ ถึงอาจจะไม่มี engine brake มาช่วยก็เถอะ เวลาลงเขาก็เบรกสลับกันไปนะครับเพื่อไม่ให้ภาพเพื่อไม่ให้เบรกมันร้อนเนาะก็ต้องเบรกสลับซ้ายขวาซ้ายขวาไปนะอันนี้เป็น trick นะ อย่าเบรกลากนะฮะคืออย่าเบรกแช่พูดง่ายๆถ้าเบรกแช่นี้ มีสิทธิ์เบรกไหม้ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะหาสักวันนะฮะทำวิดีโอท่องเที่ยวแล้วกันเนาะด้วย Lambretta นะครับ น่าจะสนุก น่าจะสบายด้วย ได้เสพบรรยากาศเต็มที่นะฮะ อยากแวะตรงไหนก็ได้แวะจริงๆนะทีเนี้ย เพราะว่าถ้าเป็นเจ้าบิ๊กไบค์แล้วออกทริปนะ เวลาเราเห็นทางที่มัน ไม่ work อ่ะผมก็สองใจแล้วจะไปหรือไม่ไปนะครับเพราะว่าการกลับรถอะไรต่างๆก็ยากนะแต่ถ้าเป็นเจ้าเนี่ยผมไปได้หมด ในกรณีที่ ทางไม่ลำบากมากขนาดที่ว่าต้องใช้ Enduro นะ ผมก็ไปหมดแหละครับเพราะว่าเรากลับรถได้ แต่ถ้าเป็นบิ๊กไบค์นี้ลำบากหน่อยก็เลยต้องตัดสินใจหน่อยแต่พอเป็นรถเนี่ยเรารู้สึกว่า เราจะไปสำรวจเส้นนั้นเส้นนี้เราไปได้นะครับทุกคน แล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่าอย่างเห็นชัด ประหยัดน้ำมันกว่า ชัดเจนเลยออกทริปนะฮะ แน่นอนครับการออกทริป ประหยัดน้ำมันกว่าขับในเมืองแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่ารอบรถมันไม่กระชากนะ เป็นทุกรุ่นนะไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นกลางรุ่นไหนก็เป็นนะครับทุกคน พอออกทริปเราขับรอบนิ่งๆผมไปก็ยืนพื้นอยู่ประมาณ110นะ110 120ประมาณนี้ไม่เกินนี้ เพราะว่าอาศัยเสพบรรยากาศข้างทางนะครับ คือมันรู้สึกว่า ได้ลมอะ <laughs> ลมพัดหาเราเต็มๆฮะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า ได้บรรยากาศธรรมชาติเต็มที่นะทุกคนการขับรถแบบนี้ออกทริป เพราะว่าถ้าเป็นบิ๊กไบค์เราก็ไหนจะโอ้โหปวดหลังไหนจะต้องก้มต้องอะไรเยอะนะฮะมันทำให้รู้สึกว่า เสีย feel ในการท่องเที่ยวไปนิดหน่อยนะสำหรับผมนะ วิดีโอนี้ก็ประมาณนี้กันนะสั้นๆทุกคน ก็เดี๋ยวรอชมวิดีโอออกทริปแล้วกันเนาะครับ น่าจะได้แบบเต็มที่ จะพูดเต็มที่เลยตอนนั้นน่ะ โอเคเดี๋ยวขอบคุณฮะที่ติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้ารอติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ